สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับการรีวิวแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำการรีวิวสินค้าพรีเมียมนะครับของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับแลกมาด้วยแสตมป์สามร้อยแปดสิบเก้า บาท บวกกับเงิน หนึ่ง บาทนะครับผม คราวนี้ที่รีวิวจะเป็นคูลเลอร์ดิสนีย์นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเปิดกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เปิดออกมาจากกล่องแล้วนะครับ เราก็จะเจอ ตัวคูลเลอร์ดิสนีย์นะครับผม ลักษณะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่แหละ แต่ว่า จากใจเลยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามัน มันเล็กกว่าที่ผมคิดไปนิดนึงอ่ะ คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้ จริงๆคิดว่ามันจะใหญ่ประมาณโต๊ะเนี่ยเลย แต่ว่ามันก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ลักษณะนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอ่ะให้ดูตัวเครื่องรอบๆก่อนนะครับ อันเนี้ยด้านด้านอันเนี้ย น่าจะเป็นด้านหน้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนี่ยน่าจะเป็นด้านหน้านะครับ ผมเป็นรูปมิกกี้เมาส์นะครับผมด้านข้างก็จะ แบบนี้ตรงนี้มีสายนะครับ มีเชือกนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ เขียนว่า let's go นะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวไปเปิดดูข้างในกันดีกว่าครับ ครับผมวิธีการเปิดนะครับ ก็นี่นะครับ มันจะมี ตรงนี้นะครับ เป็นตัวล็อกแล้วก็ นี่นะ จริงๆ แล้วก็จริงๆมันล็อกมันก็จะล็อกงี้เวลาเปิดแล้วก็ ปลดมันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะ เนี่ย เปิดได้เลยนะครับ อืมนะครับ จริงๆผมแอบเปิดแล้วแหละนะ รอบหนึ่งนะครับ ผมเราก็จะใส่น้ำแข็งใส่ของเข้าไปนี้นะครับ เอ่อผมว่ามันขนาด เล็กไปนิดนึงในความคิดของผม แต่ว่าขนาดนี้ก็กำลังดีครับกำลัง คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเราหอบไปไหนด้วยอ่ะน่าจะ กำลังดีอ่ะ ไม่หนักมากนะครับ แต่ถ้ามีน้ำแข็งไปก็จะน่าจะหนักอยู่แหละ แต่ว่าถ้าถืออย่างเงี้ยก็ได้ครับ ไม่ได้หนักอะไร เด็ก อายุไม่เยอะมากก็น่าจะใช้ได้ครับ แวบนะครับ เจอคนแล้วนะครับ แต่ว่าผมใส่หมวกนิดนึงหัวฟูนะครับ ก็เป็นชุดนอนเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะนอนแล้วนะครับผม คือถ้าให้เทียบกับตัวคนใช่ไหมที่ผมบอกว่าผมรู้สึกว่ามันเล็กไปอ่ะ <laughs> ในความรู้สึกผมอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเล็กไปหรอกแต่ว่าเราคาดหวังมันจะใหญ่กว่านี้แต่พอมันเป็นขนาดประมาณนี้ผมก็รู้สึกว่า เออมันเล็กไปนิดนึงแต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการเคลื่อนย้าย ผมว่ามันก็น่าจะโอเคครับอ่ะให้เทียบกับตัวคนอ่ะมันจะประมาณนี้นะ คุณคิดว่ามันเล็กไหมล่ะอืมมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดที่คิดนะผมผมเคยเห็นนะแบบอยู่ร้าน เหมือนรอบก่อนๆจะใหญ่กว่านี้ครับอ่ะให้ดูเนี่ยฝาลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าสีสันอะไรก็ผมว่าสวยดีนะครับอืม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ในนี้จริงๆเขาจะซ่อนสายเอาไว้นะ สายนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ เวลาหอบไปข้างนอกอะครับ ผมว่ามันเหมาะสำหรับการไปปิกนิกจริงๆแล้วแหละ การล็อกก็แน่นหนาดีนะครับเนี่ย การล็อกตรงนี้นะครับผมว่าก็ ดูแน่นหนาดีนะ ก็ ดูแข็งแรงอยู่นะครับดูไม่ไม่ได้กระแป๋งอะไรมากแต่ว่า ก็พลาสติกอะแต่ว่าน่าจะเกรดโอเคอยู่แล้วก็ พิมพ์ลายด้านข้างนะครับ เอาตามความจริงนะก็แอบมีรอยอยู่นะครับคือแบบงานไม่ได้แบบ <laughs> งานไม่ได้เนี้ยบมากอะไรอ่ะมันก็แอบมีรอยให้เห็นอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ในจอจะเห็นไหมนะผมก็พยายามนะเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็แอบมีรอยให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูถ้าสมมติว่าหอบไป สายตรงนี้สามารถปรับได้นะครับก็เนี่ย เข้าใจไหม <laughs> เวลาที่เราจะไปปิกนิกข้างนอกนะครับผมว่าน่าจะเหมาะกับการไปปิกนิกแหละก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูถ้าเทียบกับตัวคนนะ อ่ะ นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะไปปิกนิกนะครับผมว่าก็ได้นะ เอาไปอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับก็ไม่รู้สึกผิดหวังแต่ก็คิดว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับถ้าใครสนใจก็ตอนนี้ครับ 7-11 นะครับสามร้อยแปดสิบเก้าสแตมป์นะครับบวกกับเงินหนึ่งบาทนะครับก็ไปแลกกันได้นะครับอืมน่าจะยัง ยังได้ของไวอยู่ยังไม่มีคนแลกเยอะเท่าไหร่หรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย